ต้องการจะพักผ่อนหลับนอนส่วนเจ้าก็นอนได้แล้วอย่ามาเล่าหรือพี่เข้าใจไหม
เข้าใจแล้วพี่คะ นี่ดุจริงๆเลย
ผู้ชมที่เคารพครับ คำมั่นสัญญาที่ได้ให้เอาไว้กับเมธาวี ว่าชาตินี้เขาจะต้องแต่งงานกัน อยู่ด้วยกันกินด้วยกัน นอนด้วยกันถึงวันตายเขาก็จะตายด้วยกันแต่วันนี้มัสวิน มาอยู่กับเมียใหม่ ทำให้เมธาวีต้องมาทวงคำมั่นสัญญา พบกับบทบาทการแสดงในหน้าเวทีของ น้องโบวริเทพน้องโบยมณี น้องวิวสุดทิตาครับ
ชาตินี้ที่รัก เราคง ไม่ได้ เพราะ หัวใจ ของเธอนั้นมี เจ้าของ ฉันต้องสะอื้นกล้ำกลืนแต่น้ำตา นอง ไม่อาจ จะเรียกร้อง ให้เธอ นั้นมา เคียงไกล หัวใจ ของน้อง ร่ำร้องหา เธอชาว แสน ใจดังกา น้ำตา ไม่มีใจ อยากคิดลืมพี่แต่แล้วก็สุด หักใจ สุดห้าม หักใจไม่ไหว เพราะหัวใจ ฉันเป็นทาสเธอ
ฉันรักเธอ ยิ่งกว่าใครใคร เธอ จะรู้หรือไม่ ว่าใจ ฉันมัน เสมอ ถึง จะมี หญิงอื่นที่ดี ว่าเธอ ยังมั่นต่อเธอเสมอ และฉัน รักเธอยิ่งนัก ฉั ชาตินี้ที่รัก เราคง รักกันไม่ได้ แม้ว่า หัวใจ ของเรารักกัน ยิ่งนัก
เพราะเธอ มีคู่ อยู่แล้วเธอ อย่ามารัก
แม้หากชาติหน้า มีรักขอเป็นคนรัก คนแรกของเธอ พี่ขอโทษจริงๆที่ปล่อยปละละเลยเจ้า เจ้านั้นเป็นถึงเจ้าของเหมราช สถานที่ตรงนี้ไม่เหมาะนัก ที่เจ้าจะมาหลับนอน พี่จะพาเจ้ากลับตำหนักบัดเดี๋ยวนี้เลยยาว
แล้วพี่หวาล่ะ
กูจะพาเมธาวีกลับไปตำหนักเขา แต่ยี่หว่าอยู่ในห้องถ้าเกิดตื่นมาไม่เจอกูแล้วก็เป็นเรื่องใหญ่แน่
เอาไงพะยะค่ะ
ไปนอนแทนพี่กูที ฟ้าสางเมื่อไหร่ กูจะรีบกลับมา
แล้วพงไปไหน
พาเมธาวีไปตำหนัก
อ๋อจ้ะ
ตำหนักเขาแหละ
ไปนานไหมน่ะ
ไม่นาน สว่างก็กลับบ้านแล้ว
โอเค
เออ
ถึงแล้ววิดีโอคอลมานะ
มึงเรื่องตึงตังไอ้ลามก สมองมีแต่เรื่องอย่างนี้นะมึงเนี่ย
ไลฟ์สดก็ได้
เฮ้ยไอ้ยาวเดี๋ยวถ่ายคลิปมาให้ดู
จ้ะ เออเมื่อวันก่อนก็ต้องทะเลาะกับมันวันนี้จะมานั่งเฝ้ามันนอนอีกอ่ะไม่ทันแล้วมึงอ่ะ รถไฟไปแล้ว เป็นไงอ่ะ ยังไง เราเว้ย สวัสดีมาก อ่ะไงอ่ะ นั่งกันตาโพงเลย ใจคอจะไม่ลุกไปไหนกันมั่งไง ดูได้แต่จะดังนะรู้เฉพาะสี่ห้าร้อยคนนี่พอนะ เสร็จกูละ ไม่ต้องยัดหา
อยู่ตรงนี้นะ นี่มึงเข้ามาได้ยังไงเนี่ยแล้วเจ้าพี่มาสวินหายไปไหน
เขาห้ามบอกเป็นความลับราชการ
บอกมาเดี๋ยวนี้เจ้าพี่หายไปไหน
เขาไม่พูด
พูด
เอ๊ะจะไปพูดยังไงแล้วเขาก็ไปหาเมียเขาสิ
อีเมียฉันเลย
อ้าวแล้วใครไปเล่าอะไรให้มันฟังเดี๋ยวก่อน
ยีหวาก็บุกมานะครับ
พี่ขอโทษจริงๆต่อหน้าต่อหลังเจ้า
ถึงในตำหนักของเมธาวี
อย่าไปนอนที่นั้นอีกมันไม่เหมาะไม่ควรกับเจ้าเข้าใจไหม
อีหน้าด้าน
ฮะ ที่หวาจะมาได้ยังไงเนี่ย ไอ้ยาไปไหน
ที่ใช่นางหน้าหนา มายืนล้างหน้ากันอยู่นี่
กลับไปซะ
ดูไร
เฮ้ย
แม่
ไม่ได้อะไรเนี่ย
งามชะนี หน้าด้านถึงนี่ชะไหน น โถอีหมาเห่าไม่ตามแห้งอย่าอวดแสดงว่าดุ ทำมุทะลุ
ใจเย็นนะพี่ขอร้องอย่าเพิ่งทะเลาะกัน
ประเดี๋ยวจะรู้จะกัดหมาคู่แข่งขัน โถอีหมาด่างสันดานดื้อ
ขอร้องอ่ะ
ต้องให้ชิมรสมือกูบ้าง เชิญมาปักกิ่งห่วงกลางเข้ามาลงช้างอย่างฉัน โถอีนางช้างเนรชานกูเป็นนายควานจะควาน เงื้อมือถึงเงา พงา
ใจเย็นพี่ขอร้อง
เหมือนคนประสาทกระสัน ขอตบสักทีเถอะอีหน้านา ถ้าคิดว่ากล้าเจอกัน มึงอย่าท้ากูนะ
ผมก็หยุด
แลกกันไม่
มันจะมากไปแล้วถ้าพี่ตบหน้าของฉันมันตบป้องอีเมียเฉลยจำไว้เลยนะพี่คะหม่อมฉันจะนำความเรื่องนี้ไปกราบทูลพระบิดา
พี่อยู่ข้างเจ้าเสมอ
เรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้ว